สวัสดีค่ะ วันนี้มา ปล่อยสินค้าทั้ง 3 เล่มนะคะ มาดูความยาวกันค่ะ ตัวนี้เล่มที่ 1 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12.8 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 8 มิล ด้ามอยู่ที่ 6.3 เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบ งานหนักลุยได้เลยนะคะรับประกันตลอดการใช้งานงานหนักๆลุยได้เลยนะคะ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 19 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 700 นะคะ ถ้าเป็นงานสั่งอยู่ที่ 800 นะคะ ยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ เล่มที่ 2 ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 9.5 ใบกวงอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 15 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ เล่มที่ 3 เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ใบมีดตลับลูกปืน ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 9 นิ้ว ใบกวงอยู่ที่ 2.1 สันหนา 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 15 นิ้ว จะไปพร้อมฝักแบบนี้นะคะ ฝักก็เป็นพยุงนะคะ ก็จะมีที่ร้อยเข็มขัดให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้จัดโปรให้อยู่ที่ 1,700 นะคะ ชุดเหมาๆนะคะ ชุดนี้ อยู่ที่ 3,700 นะคะ ลูกค้ารับหมดทั้ง 3 เล่มลดให้อยู่ที่ 3,500 จัดส่งฟรีค่ะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ สนใจรีบทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ